สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกตามเคยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอฝากอีกหนึ่งคลิปสุดท้ายเนาะค่ะก่อนที่จะไปนอนนั่นเองเนาะหลังจากที่มาจากงานหมู่งานพวกทุกคนค่ะแต่งงานนะคะกว่าจะได้แต่งงานกันทีเนาะอยู่กันตั้ง โห หลายปีเติบอยู่เด้ทุกคนค่ะ
เบิ่งใจกันนี่
ศึกษาทุกคนค่ะบ่แม่นน้อยๆปี ด้วยคำว่าหมู่พวกเขาแต่งงานกันคือหญิงต่อหญิงนะคะแต่งงานกันขนาดว่าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเนาะเขาก็ยังเบิ่งใจกันตั้ง 7-8 ปีเอ้าเว้าง่ายโลดนะคะอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าดูใจกันนานพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วเนาะนี่คือสาวสว่างสิเอามาเป็นตัวอย่างในการพูดคุยมื้อนี้เนาะค่ะ หลายๆท่านเพิ่นก็ยังสงสัยอยู่เอ้าเป็นหยังจังระมัดระวังในการที่แบบว่าเฮาติแต่งงานแล้วก็หรือว่าอยู่กับไผแล้วต้องโดนล่ะเป็นหยังต้องใช้ระยะเวลาทดลองกันปานนั้น ในเมื่อที่มันเกิดขึ้นจั่งซี้เนาะทุกคน การที่จะอยู่กับใครสักคนหรือว่าจะแต่งงานอยู่เป็นตัวผัวตัวเมียนะทุกคนคะ โดยที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องสมบัติด้วยโดยที่ว่าเกี่ยวกับเรื่อง ครอบครัว หรือว่า ลูกเต้าพร้อมนะคะทุกๆอย่างเลยองค์ประกอบโดยรวมมันหลายแฮงเนาะค่ะ ถ้าโดยสำคัญก็คืออยู่ทางนี้เนาะค่ะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่กันง่ายๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันต้องแยกทางกันแล้วทีนี้การล้างทะเบียนมันยากมันไม่ใช่ง่าย เว้าแล้วก็ยังมีตาสีตาสาเข้ามาก็คือเรื่อง เกี่ยวกับ การเงินอีกบวกเข้าไปอีก นี่ล่ะค่ะเขาก็เลยทดลองกัน บ่แม่นว่าจู่ๆมาอยู่นำกันแล้วแต่งงานกันเลยนะคะบางคนก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาอยู่รอดเท่าถึงปัจจุบันนี้บางคนก็ไม่นะคะเลือกที่จะอยู่ด้วยกันประมาณ4 5 6 7 8 9ไล่ไปจนฮอดสิ่งที่เจ้าต้องการกำหนดไว้นะคะทุกคนเอาอีหลีอะ บ่แม่นท่านใดท่านเว้าเด้ทุกคนอันนี้มันเป็นเรื่องจริงเนาะค่ะ โดยเฉพาะ การที่จะเกิดขึ้นแบบนี้หรือเขาจะทำแบบนี้บ่อยๆก็คือคนต่างชาติเขาทำเยอะ เพราะหยังเพราะว่าการตัดสินใจอะไรไปแล้วเขาไม่อยากจะให้มันผิดพลาดแต่ขนาดตัดสินใจบ่ตัดสินใจก่อนหน้านี้ก็ยังผิดพลาด เพียงแค่ว่าองค์ประกอบที่มันหลักๆเลยก็เรื่องการเงินแล้วการอยู่อาศัยนี่ต้องเป็นอเมริกันแชร์นี่แหละทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีตังจ่ายแล้วอีกฝั่งไม่ต้องจ่ายก็ได้อย่างนี้มันบ่แม่นเด้ทุกคน ต่างฝ่ายต่างทำมาหากินช่วยเหลือกันและกันเนาะค่ะ ด้วยเหตุนี้แหละเขาถึงดูใจกันนานจริงๆนะ นานมากจริงๆ แล้วมื้อนี้เนาะ ข้อยก็ได้ไปร่วม เพราะว่าเขาก็ตัดสินใจมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันฉันผัวเมียจริงๆ ไม่ใช่เพื่อนสาวแล้วนะคะ ที่แรกๆก็คือมาอยู่ทดลองอยู่กัน เพราะว่าฝั่งผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งน่ะมีลูกนะคะ เคยมีลูกมีเต้ามาก่อน มีผัวมาก่อนจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าอยู่กันไม่ได้ อยู่กันบ่รอดเนาะ เพราะหยัง เพราะว่าการกินการเที่ยวเขามันไม่เข้ากันนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลิกกัน แล้วก็ลูกก็ใหญ่แล้วพอสมควร ก็เลยแบบว่า อ่ะ ไม่เป็นไร ลูกก็โตแล้ว เพียงแค่ว่ามีตังค์ส่งเสียเขา เรื่องการเรียนก็จบ นั่นเนาะค่ะ พ่อแม่เขาตกลงปลงใจจั่งซั้นแล้ว ลาวก็เลยมาแต่งงานกันกับฝั่งนี้นั่นเองเนาะค่ะ นี่คือขนาดว่าคนบ้านเขานะ แล้วถ้าในกรณีของคนไทยล่ะ แล้วเป็นยังไง คนไทยก็ชอบคิดนะ คิดว่าถ้าอยู่ด้วยกัน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือ 1 เดือนนะคะ ก็เขาอยู่ด้วยกันกับฉันขนาดนี้ก็เรียกว่าผัวเมียกันได้แล้ว อันที่จริงมันไม่ใช่เลย เราไม่สามารถเรียกกันว่าผัวเมีย เพราะว่ายังไงต่างชาติเขาก็คิดแตกต่างจากคนไทยอยู่แล้วนะคะ เคยพูดไว้คลิปที่แล้ว คนไทยโอบอ้อมอารี ถ้ามีอะไรสัมพันธ์ มีเพศสัมพันธ์กับใครปุ๊บนี่ก็สิจับหัวลูบหางกันเลยว่าแม่นผัวกับเมียกันโลดเนาะค่ะ หรือว่า อ่ะ ข้อยสิบ่ไปไส ข้อยก็อยู่กับเจ้าตายโต แต่ฝรั่งในสไตล์ฝรั่งแล้วนะคะ ข้อยจ้ำแจ่วมื้อนี้ มื้ออื่นข้อยไปจ้ำถ้วยอื่นนะคะ ฉันจะไม่กินของเก่าอีกนะ ทดสอบกันไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการ มันคือซับซ้อนแท้ มันเป็นเรื่องที่ตอบบ่ได้อีหลี งัวกระทิงทุกคนคะ สิว่าจั่งใด ข้อยมาอยู่นี่นั่นน่ะบ่ 20 ปีแล้ว ข้อยก็ยังงงกับการใช้ชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นแล้วข้อยอยู่แบบอิสรภาพ คือว่าแฟนถ้าเขาอยู่กับเราก็คือเขายังเป็นแฟนเราอยู่นะคะ แต่เมื่อออกจากเขตบริเวณบ้านไป ก็คือนะ เขาไปทำงานหรือเขาไปทำอะไร เราก็เพียงทำใจไว้ก่อนล่วงหน้า เด้อจ้ะนะ อิสรภาพให้ทั้งสองฝ่ายนะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้นะ จะมาเป็นหวงลงคองลงคอง คืออันงูเห่าหวงไข่นี่มันบ่แม่นเด้ทุกคนคะ ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเขาก็ใช้ชีวิตของเขา เราก็ใช้ชีวิตของเรา แม้แต่เรื่องเงินเรื่องทองยังต้องใช้คนละกระเป๋าเลยทุกคน นับประสาอะไรนะคะ ถ้าอยู่อย่างนี้ได้ ชีวิตคู่เจ้าสิยาวนานเลย ไม่ต้องมาทะเงาะแซะแงะ หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ จะไม่มีเลยอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนาะค่ะ นี่คือตัวอย่างแรกที่สาวสว่างเอามาให้เบิ่งเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ แล้วทีนี้เขาอยู่กันยังไง เขาบอกว่าช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน โอ้ ฉันมีความสุขนะ ฉันมีความสุข ถึงจะแต่งงานไม่แต่งงาน มันก็เป็นอีกหนึ่งความสุขที่เราได้อยู่ด้วยกัน และก็ใช้ชีวิตประจำวันผูกพันกันมา เขาก็มีรอยยิ้มนะ เสียงหัวเราะก็ครึกครื้นอยู่เรื่อย ทีนี้ทำไมถึงตัดสินใจแต่งงาน ก็เพราะว่าเรื่องภาษีมาพัวพันด้วยนะทุกคน ถ้ายังไม่ได้แต่งงาน ภาษีนี่ก็จ่ายใครจ่ายมันไม่พอนะ แถมต้องไปบวกภาษีมูลค่าเพิ่มอีกนะคะ แล้วแทนที่เราจะได้กลับ ภาษีย้อนกลับ มันไม่ได้ย้อนกลับนะทุกคน นี่แหละ คนบ้านเขา เขาถึงคิดรอบคอบอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่สบายใจ เขาก็ยอมที่จะเสียตรงนั้น แต่คนฝั่งเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นสิ ถ้าได้ผัวแล้วข้อยก็อยากมาอยู่กับผัวข้อย คิดเองเออเองไปหมด อย่าเด้อจ้ะ ขอร้องนะ อย่าทำอย่างนั้น คิดว่าเขาอยู่เป็นเพื่อนเรา เขาอยู่เป็นพี่เรา เป็นผัวเราเป็นบางเวลานะคะ เอาตรงๆโลด แม้แต่ขนาดข้อยได้ทะเบียนสมรสมา ข้อยยังบ่กล้ายกมือขึ้นว่าข้อยมีทะเบียนสมรสแล้ว ข้อยได้อีหลี ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องเข้าใจนะคะว่าตัวนี้มันเป็นแค่ใบเบิกทางให้เราผ่านมานะ บอกว่าจะมามัดใจเขา โอ้โหย ข้อยเศร้านำก้นเลยยังวะ ทุกคนค่ะ อย่าไปคิดเด้อจ้ะ นี่แหละฉันสามีนะคะทุกคน อยู่บ้านเดียวกันก็จริงนะ อย่าบอกว่าเรามีแต่ทำ ทำ ทำเพื่อเขานะ ต่างฝ่ายต่างช่วยกันทำนะคะ ของข้อยนี่กะนำเฮือนนำซานนี่แม่นผัวถูเด้อจ้ะ ทุกคนคะ เมียนี่เฮ็ดได้แค่อย่างเดียวคือรีดผ้ากับเฮ็ดหยังกิน จั่งซั้นละ นี่ละคือวิถีชีวิต บ่ต้องไปเข้าใจอิหยังมากมาย เรียนรู้กันไปทุกวัน มันไม่มีอะไรแน่นอนตายตัวเสมอไปนะทุกคน ถ้ามีเวล่ำเวลาเนาะ เฮาก็ศึกษาเพิ่มแค่นั้นล่ะจ้า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คิดให้นิ่งนะ คิดไตร่ตรองให้ดีๆ นิ่งนะคะ จิตเฮาใจเฮานะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเรานิ่ง มันจะมีทางออก มันจะเห็นช่องโหว่ไว้ อะไรที่มันจูนกันได้ให้เอามาจูนกัน มันจะพอดีมิดชิดเลยทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่สาวสว่างเอามาให้ฟังอีกหนึ่งอย่างเนาะค่ะ หนึ่งบทข้อความของคำว่าสามีภรรยานะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเป็นสามีภรรยานอนเฮียงกันเฮ็ดแอแปแอแปก็ไม่ใช่เด้ทุกคน มันต้องเข้าใจถึงจุดชีวิตจริงๆ เนาะจ้ะ บ่แม่นหยังอื่นเด้ ที่เอามาเว้าสู่ฟัง มีแต่คนถามเข้ามา ข้อยก็บ่รู้จักว่าจักข้อยสิเอาสมองทางใดไปบอกซุมเจ้าอีกแล้ว เพราะข้อยคิดหลายลู่ทางล่ะทุกคนค่ะ มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากพอสมควรที่จะอธิบายคนอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว มาแล้วนะคะ เจ้าก็เรียนรู้ไปพร้อม อย่าให้แต่บอกกัน <laughs> มันอย่างอื่นดอก ข้อยบ่กล้าบอกซุมเจ้า เอามาเล่าสู่กันฟัง แบ่งปันกันทีละหน่อยนี่ละจ้า ไว้พ้อกันใหม่เด้อคลิปหน้าจ้า มื้อนี้สาวสว่างขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบายจ้า อยู่ดีมีสุข ขอให้ร่ำให้รวย แล้วก็ขอให้เจอคนรู้ใจเร็วๆ เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ